สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้จะพาทุกคนไปพบกับ สิบ ถนนสุดเฮี้ยนในไทย ที่ไปเมื่อไหร่ต้องขนลุกเกลียว และคุณต้องระวังทุกครั้งที่ขับรถผ่าน การใช้รถใช้ถนนนั้น ก็มาพร้อมกับอันตรายและความเสี่ยง เพราะอุบัติเหตุเป็นสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ แต่ทุกคนเคยสงสัยกันไหม ว่าทำไมบางที่ถึงเกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยครั้ง อาจเป็นเพราะลักษณะถนนที่ถูกออกแบบมาไม่เหมาะสม แต่ก็ยังมีหลายคนที่เชื่อว่าอุบัติเหตุเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะสิ่งลี้ลับที่เรามองไม่เห็น แล้วคุณจะเชื่อเรื่องเหล่านี้หรือไม่ วันนี้ขอนำเสนอ สิบ ถนนสุดเฮี้ยนในประเทศไทย จะมีถนนเส้นไหนที่คุณต้องระวังบ้าง ไปติดตามกันได้เลยค่ะ โค้งเหมืองผา อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ เริ่มต้นความเฮี้ยนกันที่ภาคเหนือของประเทศไทย เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าขับรถขึ้นเหนือเป็นถนนที่ปราบเซียนสำหรับหลายๆคน ด้วยลักษณะถนนที่เป็นเขาคดเคี้ยว โค้งอันตรายนับไม่ถ้วนเลยก็ว่าได้ แต่อีกหนึ่งโค้งที่เรียกได้ว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อย จนน่าตกใจ นั่นก็คือ โค้งเหมืองผา อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ หรือที่รู้จักอีกชื่อคือ โค้งปากท่อ ซึ่งชาวบ้านแถวนั้นก็ได้เจอกับเหตุการณ์ประหลาดกันอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียว โค้งผีเฮี้ยน อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน มาถึงถนนที่สอง ยังคงอยู่กันที่ภาคเหนือเช่นเดิม ถัดลงมาจากเชียงใหม่เล็กน้อย นั่นก็คือที่จังหวัดลำพูน กับโค้งผีเฮี้ยน ที่อำเภอแม่ทา แค่ชื่อก็น่าจะบอกถึงความน่ากลัวและอันตรายของถนนสายนี้ได้อย่างชัดเจน ซึ่งที่มาของชื่อนี้มาจากเรื่องเล่าของชาวบ้านละแวกนั้นว่า มีหญิงสาวเคยประสบอุบัติเหตุที่บริเวณนี้ แต่เกิดเหตุการณ์ผีบังตา ทำให้ไม่มีใครเห็น และไม่สามารถเข้ามาช่วยเหลือได้ ป้อมสายตรวจ ตำบลเนินพระ ริมถนนสุขุมวิทสายเก่า จังหวัดระยอง มาต่อกันที่เรื่องราวความน่ากลัวในภาคตะวันออกกันบ้าง กับเรื่องราวสุดแปลก ที่มีอุบัติเหตุรถแหกโค้งบริเวณหน้าป้อมอยู่บ่อยครั้ง รวมถึงมีผู้เสียชีวิตบริเวณนี้มากกว่า ห้าสิบ ชีวิต รวมถึงทุกครั้งก่อนเกิดอุบัติเหตุ ชาวบ้านแถวนั้นจะได้ยินเสียงประหลาดที่ไม่สามารถหาสาเหตุได้ ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจในป้อมนั้น ต่างก็เคยพบและเคยเจอเหตุการณ์แปลกๆอยู่บ่อยครั้งเลยทีเดียว โค้งทางด่วนพระรามหก แขวงสามเสนใน เขตพญาไท อีกหนึ่งโค้งที่เกิดอุบัติเหตุ จนเป็นข่าวให้เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ นั่นก็คือ โค้งทางด่วนพระรามหก ที่คนกรุงเทพอย่างเราน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี ขึ้นชื่อว่าทางด่วนก็มาคู่กับความเร็วอยู่แล้ว และด้วยเส้นทางยกระดับที่หากผู้ขับไม่สามารถควบคุมรถยนต์ได้ดี อาจทำให้รถเกิดการเสียหลักและพลิกคว่ำจนตกทางด่วนอย่างที่เราเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์ได้ ทางแยกตัววาย สะพานรัชวิภา ทางสามแพร่ง เป็นที่เลื่องลือของความหลอน และความน่ากลัวมาตั้งแต่ไหนแต่ไร อีกหนึ่งทางแยกที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยของชาวกรุงเทพ นั่นก็คือ ทางแยกตัววายบนสะพานรัชวิภา ด้วยลักษณะของถนนที่เป็นทางแยก ทำให้หลายคนที่ไม่คุ้นทาง อาจเกิดการหักเลี้ยวกระทันหัน จนเกิดการพลิกคว่ำและตกสะพาน โค้งร้อยศพ หน้าศาลอาญารัชดา โค้งอันตราย หากเกิดอุบัติเหตุบ่อยก็อาจจะดูไม่แปลก แต่โค้งร้อยศพที่บริเวณหน้าศาลอาญารัชดา รถแทบทุกคันที่เกิดอุบัติเหตุ กลับวิ่งพุ่งเข้าชนกับต้นโพ บริเวณทางโค้งแทบทุกคัน ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน ผู้ประสบอุบัติเหตุหลายราย เจอกับเหตุการณ์ประหลาด ที่เห็นผู้หญิงเดินตัดหน้ารถ ทำให้หักหลบหรือเหยียบเบรกกระทันหัน และพุ่งชนต้นโพ บริเวณเกาะกลางถนน ด้วยความเฮี้ยนที่ชาวบ้านต่างล่ำลือกันมา ทำให้มีหลายคนเข้าไปทำพิธีกรรมบนบานเรื่องราวต่างๆกันมากขึ้น โค้งอันตราย อำเภอบางสะพาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ หากขับรถออกมาจากกรุงเทพ วิ่งลงมาทางใต้ได้ไม่นาน อีกหนึ่งจังหวัดที่หลายคนเคยมาเที่ยวกันอยู่บ่อยครั้ง นั่นก็คือ จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โค้งอันตรายที่เกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้งนั้น ตั้งอยู่ที่อำเภอบางสะพาน หรือที่เราอาจเคยได้ยินจากข่าวของพี่ตูนบอดี้สแลม ที่ตั้งใจวิ่งเพื่อขอรับบริจาค ซึ่งโค้งอันตรายนี้ตั้งอยู่ระหว่างอำเภอบางสะพาน กับอำเภอบางสะพานน้อย ซึ่งเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างมืด รวมถึงมีการทรุดตัวของถนนหลายจุด ทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายขึ้น สะพานร้อยศพ อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร ถัดลงมาเข้าสู่ภาคใต้ ที่ขึ้นชื่อกันดีว่ามีฤดูฝนที่ยาวนาน การใช้รถใช้ถนนจึงเป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังมากขึ้นกว่าปกติหลายเท่าตัว แต่สิ่งที่น่าแปลกที่เกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพร สะพานร้อยศพอำเภอประทิว กลับไม่ใช่การขับรถแหกโค้ง แต่กลับเป็นเหตุการณ์ที่มีคนตกจากรถไฟเสียชีวิตหลายต่อหลายครั้ง โค้งร้อยศพที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา อีกหนึ่งโค้งสุดหลอนอย่างโค้งร้อยศพ อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลา ที่ชาวบ้านแถวนั้นร่ำลือเรื่องความเฮี้ยนกันอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว ด้วยความอันตรายของถนนที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุบริเวณโค้งนี้บ่อยครั้ง เคยมีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบริเวณนี้ สูงสุดถึง สิบสาม คน และเกิดอุบัติเหตุจนมีผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง จนชาวบ้านแถวนั้นต้องนิมนต์พระเพื่อมาสวดปัดเป่าส่งวิญญาณตามความเชื่อ โค้งปราบเซียนร้อยศพอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต มาถึงถนนเส้นสุดท้ายที่เราจะพูดถึงความเฮี้ยนกันในวันนี้ นั่นก็คือ โค้งปราบร้อยศพ อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ด้วยลักษณะถนนที่เป็นโค้งหักศอก บวกกับเป็นถนนที่ใช้ออกนอกเมือง ทำให้ผู้ที่ขับส่วนใหญ่ ใช้ความเร็วที่มากกว่าปกติ และเกิดอุบัติเหตุเสียชีวิตณบริเวณนี้อยู่บ่อยครั้ง จนชาวบ้านแถวนี้ชินซะแล้ว แต่ก็ยังมีชาวบ้านอีกหลายคน ที่เชื่อว่ามีสิ่งลี้ลับอยู่ที่บริเวณนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสิบเส้นทางสุดเฮี้ยนที่รวมมาให้ชมกันในวันนี้ สำหรับใครที่ต้องใช้รถยนต์ในเส้นทางที่กล่าวถึง ก็ขอให้ระมัดระวังให้มากขึ้นด้วย ปลอดภัยคือเรื่องสำคัญที่สุดในการขับขี่ สวัสดีค่ะ